สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการบอกจำนวนโดยไม่ต้องนับนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะหน้า สี่สิบเอ็ด แบบฝึกหัด หนึ่งจุดหนึ่งสี่ การบอกจำนวนโดยไม่ต้องนับ สำหรับหน้านี้นะคะ คุณครูจะให้ดูภาพ แล้วจะมีเสียงนกร้องนะคะ เมื่อเสียงนกร้องจบให้ทุกคนตอบว่าจำนวนนั้นคือจำนวนใดนะคะ มาดูภาพแรกเลยค่ะอ่ะ ข้อหนึ่งนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน ของวงกลมลงในสี่เหลี่ยมอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องนับ ภาพแรกนะคะ ตอบเท่าไหร่คะ สามดูภาพต่อไปค่ะ ตอบเท่าไหร่คะ สี่ ดูภาพต่อไปค่ะ ตอบเท่าไหร่คะ หนึ่ง ดูภาพต่อไปค่ะ ตอบเท่าไหร่คะ สอง ดูภาพต่อไปค่ะ ตอบเท่าไหร่คะ ห้า ดูภาพต่อไปค่ะ ตอบเท่าไหร่คะ เจ็ด ดูภาพต่อไปค่ะ ตอบเท่าไหร่คะ แปด ดูภาพต่อไปค่ะ ตอบเท่าไหร่คะ หก ดูภาพต่อไปค่ะ ตอบเท่าไหร่คะ เก้า ดูภาพต่อไปค่ะ ตอบเท่าไหร่คะ สิบ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการบอกจำนวนโดยไม่ต้องนับง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ